ไอ้เหี้ยนี่ แต่กูก็ยิงกันทั้งคู่เลยนี่
เร็ว
เฮ้ยใจเย็นดิ
อัดดิ
ตบผมดิ
เฮ้ย
กูบอกให้มึงใจเย็นกูบอกให้มึงใจเย็นเข้าใจไหม ตอนเด็กๆเสี่ยว ดึงเหรอ ป้าดึงอุ้ยป้าหลบได้ ป้าหลบได้
เล่นเหี้ยอะไรมึงเนี่ยพอเลยเหี้ยเร็ว
ป้าเดี๋ยวก่อนเนาะ
กระตุกสักแป๊บหนึ่ง
กูให้มึงเปิดรายการ ไว้ก็ได้สวัสดีว่าไม่นักเลยครับตอนนี้อยู่ในการเซสชั่นตอนรายการนี้สนามมันเมื่อตอนนี้ในเครือ GTA SAN
โอเคกันด้วยอยู่ผมนะก็จะมาใช้ GTA SAN ก็มาอยู่จากแล้วก็ คนคนหนึ่งในฮอปนะฮะ
SAME 0.3e นะครับผม
พูดกันเข้า
เอา
กูพูดที่อะไรไปเนี่ย
เข้าไปฮะ
ครับวันนี้นะผมก็จะมาเล่นกับเพื่อน3คนนะฮะมาจิน ชื่อ
ครับ
ยีนชื่อยีนนะแล้วก็ไอ้ที่นี่ก็ในการนาฬิกาสเปนเช่นเดิม
ครับ
ไอ้เหี้ยระเบิด
อุ้ย
จุ
ดีนะแม่งสัตว์เลี้ยงเพิ่มเลือดได้50%น่ะเฮียมันป่านนี้กูตายไปแล้วนะ
จุงเลย เอาละครับวันนี้นะผมก็จะมาเล่นให้ดูนะผมนะไอ้เหี้ยนี่เล่นเฮ้ยกูวิ่งผ่านระเบิด
มึงวิ่งเข้าไปหาระเบิดทำไมฮะ วิ่งเข้าไปหาระเบิดทำไม
ไอ้เร็วๆนะมาเร็วๆ
ไอ้เดี๋ยวก่อนดิการเอ้ย
มาเร็วๆช้าๆ แล้วกวางเป็นไรเนี่ยเดี๋ยว
ทิ้งไว้กลางทาง ทิ้งไว้กลางทาง
เฮ้ย
เงอะ เงอะเฮ้ยผิดทางผิดทาง ไม่ต้องโชว์เมฟ
เออ
เงอะ
เออเลย
เงอะเลยสัส
ตายเลย ไปหาเพื่อน
เดี๋ยวขับรถไปส่ง
คนเดียวใช่ไหม กูเจ็บคนเดียวใช่ไหมกูไม่ยอม
มา โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้
กูเจ็บคนเดียว
กู
เร็วๆไป
ขี่เลย
กูขับเองกูขับเอง
กูขับเองมึงไอ้เหี้ยรถกู
ไปไปไป
มึงขี่รถเป็นไหมเนี่ย เย็น
ใจเย็นๆดิเพื่อน
โอ้รถจะพังไปหาแล้วลงเลย
เราจะไป
ลงมา แล้วจะกลับยังไง
เฮ้ยแล้วจะกลับฐานยังไงวะเนี่ย
กูอ่ะ แล้วกูอ่ะ
เอางี
เอาเลย้
น็อตยิงกูดิ
ยิงอ่ะ อ่ะนี่ไป
แล้วก็ยีนมึงยิงน็อต
อุ้ย
สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับจะโปรโมทนะชื่อ
กูตายก่อน
Free Sport GTA นะครับเปิดแน่นอนนะส่วน IP ส่งให้ข้างล่างใครสนใจเล่นก็ใช้ SAMP รุ่น 0.3e 5 RC5 นะครับผมสนใจก็สามารถเล่นได้
ให้จริงเหอะ ง่าย เฮ้ยค่าที
นะแนะนำ
เอ้ยกันไปด้วย
เด็กมาแน่นอนอ่ะ
ของข้าไม่ตายหรอชิบหาย
พวกมึงไม่มีสัตว์เลี้ยงพวกมึงกากนะมันแจกมันรู้สิแล้ว
ไม่แล้วอ่ะกูเงียบ
เฮ้ยแล้วเราจะได้อะไรวะถ้าเกิดเราโปรโมทให้เขาอ่ะ
แล้วมันรับยังไงเนี่ยข้ายังรับไม่เป็นเลยเนี่ย
ได้อะไรรู้ไหม เราได้เวลแล้วไง
ได้อะไร เออ
เออตายแล้ว
แล้วแค่บอกเขาว่าจะโปรโมทเซิร์ฟให้นี่
ดีใจเหมือนไม่เคยได้ทอง
ให้ใต้ลิงก์ไอ้ใต้ description นะอย่าลืมไปกด
ใต้ลิงพอง
Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ด้วยนะอุดหนุนผู้สร้างซื้อ
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นเฮียอะไรกันข้างในเนี่ย
ก็โปรโมทแต่แหละโอเค
ใจเย็นๆ
เออ ตกหัวดิ้นเลย
ไปไหนกันน่ะ
ตามมา
ไปรัสเซียกันนะ
มาเสียห้อง
โอ้ ออกกันด้วยเซ
นี่เดี๋ยวจะพาไป
ไอ้ยีนอ่ะ
ปล้นธนาคารนะฮะ
แล้วมึงอ่ะ
ไอ้ดีบนธนาคารเนี่ย
ปล้นธนาคาร
เฮ้ยตังกูเยอะแล้ว
ทำอะไรไปปล้น
เฮ้ยกูออกจากประตูไม่ได้มึงออกไปปุ๊บประตูแม่งปิดเลย
ไอ้น็อตไปธนาคารกันฝ่า เออ
ตกคลอง
ตีชนมึงเฉยเลย เดี๋ยว
รอกูด้วย
อ่ะเอ้ยช่วยกัน
เกิดที่อะไรขึ้น
คิดยังไงวะ
ทำไมมึงบังอยู่ข้างบน หรือกูคิดไปเองแล้วกูออกยังไงวะเนี่ย กูออกดิ
ช่วย ตะคอไหมเฮ้ยไอ้การมันอยู่ข้างล่างเหรอ
กูไปหาแล้วเพื่อ
ด้วย
ลงไป ไอ้น็อต เออ
ยีนเอ้ยอยู่ไหมยีน อ้าว โอ้
เอาเขาออกก่อนเหรอ
รถบัส
ไฟดับแล้วเนี่ย
มา
ตามมา ตามไม่ทันล่ะ
เออตามทันแน่
เฮ้ย โอ้โห
ใครดูจะ <laughs> รถเหาะรถบินได้
เฮ้ยเดี๋ยวกูลืมไปมันเป็นแม่น้ำ
อ้าว ไอ้การก็ตกฟองด้วยกัน
กูยังไม่ตกกูไงเอ้ย <laughs> กูตกแน่เลยกูรถกูแล้ว
ไอ้การ อยู่ไหนวะหาไม่เจอ
Fucking bitch
การอยู่ไหนวะหาไม่เจอ
<coughs> หยุดฐานเกิด
นะจุดเกิดอ่ะ ใครเข้ามาวะให้ยินเนี่ย
กัน
ฮะ
เขารีเซิร์ฟอ่ะ
เหรอวะกูเล่นอยู่อ่ะ
เด็กกูหลุด
กูไม่หลุดเลย
สงสัยปิงแกเยอะมั้ง
เออ รีเซิร์ฟ ping กู56เอง ping กูเท่าไหร่วะ
ปิ
65เองนะเว้ย
งค่า55เองนะ
กู65เองนะเว้ย
ค่าเรือแกแค่5เมก ฆ่าตัวตายดีกว่า เออจบ อ้าว แล้วไอ้กันนะอยู่ฐานเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวลองไปหา มาฐานนี่เจอกูตรงอันนี้แล้วกัน
รถกอล์ฟไง
อ่ะ
รถกอล์ฟไง
ไม่ใช่หนักตรงเซเว่น
เว้นไอ้เว้นไหนวะข้าไม่เคยไปเซเว่นนะ ชีวิตจริงไม่เคยไปเลย
เอ้ยมันนี่มันเซเว่นเอ้ย
ชีวิตจริงไม่เคยไปจะพูดยังไงวะ
เดี๋ยวมึงตอแหลเลยมึงโม้เนี่ย
อ้าวยีนได้ออกจากเกม ปวดข้อมือชิบหาย ขอพักแป๊บนึง โอเค
เดี๋ยววะไอ้น็อตตามมาดิเฮ้ยกูเจอโจรกูเจอโจร
อัดคลิปนี้ทีหนึ่งตัดต่อเสร็จค่อยลบวิดีโอนี้ทิ้ง
โอ้ยขายกัญชาด้วยว่ะ กูซื้อ
ไอ้กันอยู่ไหนวะ
กูซื้อกัญชากูไม่ได้ซื้อเนื้อ แม่งเลย ตามกูมาหาพ่ออ่ะ
อะไรวะ ไฟ300วัตถุฟ้า
เยสนี่มันของอะไรเนี่ย ขายของเหรอ มีอะไรบ้างเนี่ย กลคู่ซองรัวเจ็ตแพ็กส่วนตัวซื้อ พิมพ์ IP เพื่อใช้งาน
ซื้อ
ครับ
ความมอไซค์เด็ก มอไซค์นายอยู่ไหน
กดไว้เพื่อเช็ค IP แม่งเอ้ย
วันเด็กป้า
เอารถกลัวอยู่ข้างใน อยู่ในร้านเอาไปเลย
มีการสลับมอไซค์ด้วยอีเวนต์ด้วย
เอ้ยกูซื้อเจ็ตแพ็กมา เอ้ยไม่ได้เด็ก
เดี๋ยวนะทีที่ไหน การยิงเนี่ยไม่ดีเลย ขับดีที่ what the fuck คุณจริงอย่าเพิ่งทิ้ง แล้วยีนนะ
น็อตแม่งหัว ขวด มาตามมาอย่าพาไปเที่ยว
แล้วก็มาชมวิวสถานการณ์ ได้ข่าวว่าไอ้ชแนลตอนนี้ชแนลเป็นไงบ้างครับ
เหมือนมึง
อันนี้อัดคลิปวะเนี่ยน่าจะอัดอยู่เลย
ถ้ากูไม่อัดคงไม่ขึ้น frame rate 60หรอกแล้วมีสีแดงๆ
ของค่า21 21สีแดงๆเลย
คอมห่วยแตก
กล่องห่วยแตกไง ดู frame rate นั้นไปก่อนงาน12 21ตกประมาณนี้แหละของค่า
มีใครฆ่ามั้งเนี่ยมีใครอยู่ในห้องเนี่ยโอ้โห ไปฆ่าจีนดีกว่า
ไม่มีใครอยู่เลย เซิร์ฟนี้ไปไหนกันหมดวะมันเย็นเซิร์ฟเลยวะ
คุณตำรวจครับผมมีปัญหาครับ
ตำรวจเหรอ
ตำรวจครับ ผมมีปัญหา
ว่า
เพราะผม
อะไรเนี่ย มันบอกเด้งอะไรไม่เคยเรียนเว้ย
เอ้ย
แล้วเกมปัญหาอะไรวะ
พ่อเป็นผู้ชายครับ
เขาเป็นผู้ชายเขาก็เป็นผู้ชายอะไรไม่ใช่เหรอวะ
เหรอ
แล้วแกอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะแก
นอนอย่ากูพาไปดูอะไรเว้ย
ลอนดอนไง
นะกูมานี่ มึงขี่รถกูมานะเร็วๆ เฮ้ยใครวะ
เจมเจมเจมเมอร์เกมเมอร์เอ๊ะ เกมเมอร์เกมเมอร์ นักเขียนเกมวะ
แล้วกูกดอะไรเนี่ย ยึด เอากูออกไปยืด ยังไงซ่าสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรสนุกมากมายนะก็
จบคลิปเลยเหรอ
จบเลยกูไม่เล่นแล้ว เอาจบอีก
เป็นมะเร็งดิ
พ่อมึงตาย <coughs> อย่าเป็นแค่นี้นะครับถ้าใครสนใจนะสามารถกดไลค์ติดตามได้ ช่วงนี้ขออภัยนะที่เล่นไม่ว่างสักทีนะฮะที่โปรเจกต์ต่อไปผมคือ PES 16 นะครับผม ถ้าใครสนใจก็สามารถติดตามชมได้นะฮะ
P E X
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ไปตายซะ
สวัสดีครับ
<laughs>
ฟ้า